อ้าว สวัสดีค่ะ กลับมากันอีกครั้งกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะคะ นี่ตามล็อตสามมาให้แล้วนะคะ ใครที่พลาดกับคันตกปลาบึกลงทะเลของ G-Max นะคะ รอบที่แล้วนี่หนูบอกเลยนะว่าเสียนะคะ ต้องเสียใจแน่นอน เพราะรอบนี้ได้มาอีก น้อยลงอีกนะคะ ได้มาแค่ spin กับ bait เนี่ยสอง weight นะคะ weight ละห้าคันเท่านั้นนะคะ กับเจ้าคันตกปลาบึกลงทะเลในงบ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะคะ อัดโหดสบายใจนะคะ ตัวนี้ G-Max ค่อนข้างจะแบบ บอกเลยนะว่าให้มาคุ้มมากนะคะ เอาใจสายโหดสายทะเลปลาบึกนะคะ ในราคาย่อมเยานะคะ กับทอมาน่าโกเลมนะคะ หรือเจ้า G-Max GOLEM นะคะ เป็นคันท่อนเดียวนะคะ แบงค์ ไอ เอ็ม แปด นะคะ ไอ เอ็ม แปด นะคะ มี weight เอ่อ มีสอง weight นะคะ ตอนนี้นะคะ แล้วก็ความยาวเดียวนะคะ ห้าฟุตหกท่อนเดียวนะคะ มีทั้ง bait แล้วก็ spin นะคะ ขายดีมากๆเลยนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ตัวนี้คลิป test เยอะมากนะคะ พิมพ์ใน YouTube ได้เลยนะคะ คัน G-max GOLEM นะคะ โอ้โห บอกเลยว่าคุ้มสุดนะคะ อ่า ท้ายแต่งนะคะ เป็นอลูมิเนียมนะคะ แต่ว่าให้ตัวครอบมานะ ด้ามเท่มากนะคะ เป็นทรง slim นะคะ คอดแล้วก็แต่งสีแหวนนะคะ สีดำทองนะคะ resist แต่งนะคะ นี่สาย bait เนี่ยลูกค้าหลายคนชอบนะคะ เพราะว่าเขาจะเป็น resist แบบทรงคลาสสิกนะ เป็น resist หัวเป็ด แต่ว่าทรง slim นะคะ resist ทรงนี้มันแต่งใส่กับล่อค่อนข้างขึ้นเยอะนะคะ แล้วก็จับมั่นคงนะคะ นี่ ส่วน spinning ก็จะเป็น resist แต่งเหมือนกันนะคะ แล้วก็ให้แหวนแต่งมานะคะ ทางด้านล่าง ถ้า bait เขาจะให้แหวนแต่งมาทางด้านบนนะคะ ต่างกันที่ตรงนี้นะคะ อ่า เรามาดูใกล้ๆกันอีกนิดนึงนะคะ คัน bait จะมาสอง weight นะคะ พี อี แปดขีดสิบนะคะ ไม่ต้องตกใจไปนะคะ แปดขีดสิบเนี่ย ถ้าให้หนูบอกตรงๆ มันก็คือ พี อี ห้าขีดสิบของค่ายอื่นๆ นั่นแหละ ด้ามไม่ใหญ่นะคะ โคนค่อนข้างเล็กเลยแหละ ทรง slim เลย แต่ว่าเหนียวมากนะคะ เหนียวมาก ใครที่แบบเป็นสายโหดเนี่ย เล่น weight แปดขีดสิบได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครที่เป็น weight เอ่อที่เล่นแบบงานทั่วไปนะคะ ก็คือปลาบึกทั่วไปไซส์หกสิบแปดสิบกิโลเนี่ย เล่น weight หกขีดแปดก็เพียงพอแล้วนะคะ หกขีดแปดมันก็คือ พี อี สี่แปดของค่ายอื่นนั่นแหละค่ะนะ เหมือนกันนะคะกับ spinning นะคะ ก็จะมี weight แปดขีดสิบกับ หกขีดแปดนะคะ นี่โคตรสวยนะคะ ถ้า weight แปดขีดสิบนะคะ ก็จะรับน้ำหนักเหยื่อ jig ที่สี่ ห้าร้อยห้าสิบกรัมนะคะ ถ้า weight หกขีดแปดเนี่ย ก็จะรับน้ำหนักเหยื่อที่สี่ร้อยห้าสิบกรัมนะคะ spinning ก็จะได้เป็นทรงไกด์ใหญ่นะคะ สีชานะคะ สีไม่ใช่ชาสีดำนะคะ ดำดำด้านนะคะ ก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ตัวนี้หนูบอกเลยว่าชุดไกด์แข็งแรงมากนะคะเนี่ย รองรับสาย เอ็นและสาย พี อี นะคะ บีบได้ไม่งอเลยนะคะ โคตรทนนะคะ ตัวเนี้ย นี่ แล้ววงในอย่างหนานะคะ วงในใหญ่มาก เหมาะสำหรับงานใหญ่ๆโดยเฉพาะนะคะ ส่วน คัน bait เนี่ยก็จะได้ทรงนี่ไกด์ทรงใบมะขามนะคะ เท่ๆแข็งแรงนะคะ ไกด์ทรงนี้จะเป็นทรงที่แข็งแรงที่สุดนะคะสำหรับรองรับสาย ไม่ว่าจะสาย เอ็น หรือสาย พี อี นะคะ เหมือนกันเลย อ่าถ้าเป็น bait นะคะ ก็จะมีไกด์ทั้งหมดสิบตัวนะคะสอง สี่ หก เออไม่ใช่โทษทีมีไกด์แปดตัวนะคะสอง สี่ หก แปดนะคะ ถึงปลายนะคะ นี่ให้ดูรายละเอียดกันอีกใกล้ๆเลยนะคะหนูชอบเรื่องขอบเรื่องไกด์เขามากนะคะ เป็นสีด้านหล่อมากนะคะ สปินก็เหมือนกันนะคะ จะมีไกด์ทั้งหมดหกตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดไว้ให้ที่ด้านล่างอีกทีนึง ส่วนลิงก์คลิปเนี่ยอ่าคลิปทงคลิป test เนี่ยเดี๋ยวหนูแปะไว้ให้ที่ด้านใต้คลิปนะคะ ราคาเดียวกันหมดนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ มีค่าท่อ พี วี ซี สองร้อย บาทเช่นเดิมนะคะ และทางร้านหทัยฟิชชิ่งเราส่ง อี เอ็ม เอส ให้ฟรีทุกคนนะคะ ก็ไม่ว่าคุณจะสั่ง สอง คัน สาม คันอย่างเงี้ย เรารวมท่อกันได้นะคะ เสียค่าท่อ พี วี ซี แค่ สองร้อย บาทนะคะ ส่งให้ได้ฟรีนะคะ ทุกคนเลยแต่โอนเงินก่อนส่งเท่านั้นนะจ๊ะ โอเคนะ เดี๋ยวรีบไปก่อนลูกค้ามารอหน้าร้านเต็มมากเลย สั่งซื้อเข้ามานะคะ อย่าลืมแจ้งมาเลยนะคะว่าแคปรูปสินค้ามานะคะ แล้วก็พิมพ์มาเลยเอาคัน G-max GOLEM Spinning หรือ bait นะคะ เอา weight หกขีดแปดนะคะ หกขีดแปดหรือแปดขีดสิบนะคะ อ่า ก็พิมพ์พิมพ์ weight มาได้เลยนะคะ หนูชอบไกด์เขาจริงๆนะ สวยมากนะคะ เนี่ยบีบได้ เดี๋ยวนี้คุณภาพมาจัดเต็มมากนะคะ สมัยก่อนต้องซื้อคันแกนมอนแกนเตอร์นะเอ้แกน แกนมอนเตอร์ โอ้โห ชื่อไม่ออกเลยนะคะ คันรุ่นเก่านะคะ ตัวนั้นก็ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่อันเนี้ย G-Max เขาทำมาจัดเต็มในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท นะ คืนกำไรให้ลูกค้าทุกๆคนนะคะ คุ้มค่ามากๆนะคะ โอเคจ้า สวัสดีค่ะ